จุดเทียนบูชาณเครื่องบายศรี ขอได้เชิญครับ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิคุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า ด้วย พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ด้วยเพลงกระนิมิต พระครูปลัดธนโรจน์ปัญญาวชิโร เจ้าวาดวัดหนองทองจังหวัดเพื่อเป็นสักขีพยาน ในงานพิธีเบิกเนตรพุทธาภิเษก หลวงพ่อทันใจทั้งสิบเจ็ดองค์พระเจ้าทั้งหลาย จะได้กล่าวอัญเชิญทวยเทพเทวา ทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่เบื้องบาทเด็จประทับที่ทั้งสี่ทิศ แห่งโรงราชพิธี ข้าพเจ้าสิ่งติดขัดติดค้างแก่ที่เข้ามาสิงสถิตอยู่ณโรงราชพิธีนี้ ปู่ภุชงค์นาคราช ปู่สิรินาโคนาคราชโรงราชพิธี เพื่อเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น ป้องกันพยานอะไร เอาน้ำใน ตู้เสิร์ฟพระ เปิดเงิน เปิดทอง เปิดโชค เปิดลาภ พระสวดเจริญมนต์พุทธาภิเษกนะครับจะได้สวดเจริญโต แล้วก็ได้
ตัง โอมสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุวิโสทะเย โอ เอ็นอานิกันตวานังภันตังเอ ปาทางวาจากามะปะทังกิ ตังสุปปะตังโส เกตังสุขโตสุเอ ปราจิต ลัง เสเสปะทะ ยานัง เอ อิมานิรูปะมังคละวัตถุรูปานิอ่านว่ารูปแห่งวัตถุมงคลหลวงพ่อทันติด้วยอาละชาตินี้ ยาตสย ทังรามจาริโสทาวิโส ทะเลอาวิ สมังคลังโสปะ